ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 3 เมษายน 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ สื่อญี่ปุ่นเปิดอันดับค่าเหนื่อยของชนาธิปสรงกระสินธ์รับมหาศาลกับทางทัพซัปโปโร โดยสื่อญี่ปุ่นเปิดค่าเหนื่อยของชนาธิปสรงกระสินธ์กันนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าชนาธิปสรงกระสินธ์คนนี้ดาวรุ่งทีมชาติไทย รั้งอันดับที่ 2 ผู้เล่นรับค่าเหนื่อยมากที่สุดของทีมคอนซาเลซัปโปโรในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่น โดยชนาธิปคนนี้ได้รับอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านเยน หรือประมาณราว 11.3 ล้านบาทต่อปี ได้รับเท่ากับกัปตันคนสำคัญของทีมอย่างฮิโรกิ มิยาซาวะ เรามาไล่เรียงกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นได้ค่าตัวเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากนะผม 1 อากิโตะ ฟุกุโมริ และก็แอนเดอร์สัน โลเปส เท่ากันที่ 50 ล้านเยน 2 ฮิโรกิ มิยาซาวะกับทางชนาธิปสรงกระสินธ์เท่ากันที่ 40 ล้านเยน 3 คินมินแตและก็ลูคัส เฟอร์นันเดส เท่ากันอยู่ที่ 36 ล้านเยน 4 โยชิอากิ โคมาอิอยู่ที่ 32 ล้านเยน 5 ทาคาโนริ ซูเกโนะและก็เจโบทรอยอยู่ที่ 30 ล้านเยน 6 คาคุมิ อาราโนะอยู่ที่ 26 ล้านเยน 7 คาซุกิ ฟูคาอิอยู่ที่ 25 ล้านเยน 8 ไดอิกิ ซุกะอยู่ที่ 22 ล้านเยน 9 ชินจิ โอโนะอยู่ที่ 18 ล้านเยน 10 โกกิ โอทานิ ทากาฮิโร่ ยานากิ ชันตา ทานากะ ไดอาชิ โอกามุระ โทมากิ ทากามะเนะ เรียวตะ โออากิ และก็ทาคุโระ คาเนโกะอยู่ที่ 12 ล้านเยน ลำดับที่ 11 นะผมก็จะเป็นดักลาส โอลิเวล่าอยู่ที่ 10 ล้านเยน อันดับที่ 12 ก็จะเป็นโคจิโร่ นากาโนะ 6.7 ล้านเยน อันดับที่ 3 ก็จะเป็นชุนตะ อากาวะ โทยะ นากามุระ ซุโยชิ โอกาชิวะ และก็ไดกะ นาคาชิมะ ได้เท่ากันทั้งหมดนี้ 4.6 ล้านเยนนั่นเอง ซึ่งสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของชนาธิปสรงกระสินธ์คนนี้ จะมีคิวนำทัพคอนซาเลซัปโปโร บุกไปเยือนถิ่นอวิสปาฟุกุโอกะในช่วงเวลาเที่ยงนาฬิกาของวันนี้นะฮะ ตามเวลาประเทศไทยที่สนามเบสเดนกิสเตเดียม อีกประมาณครึ่งชั่วโมงที่ถึงนี้ ไปติดตามรับชมแล้วก็ไปร่วมเชียร์ชนาธิปของเรากันด้วยนะครับ ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสรงกระสินธ์คนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แฟนบอลเกาหลีประท้วงสโมสรเซ็นแข้งญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทัพ โดยงานที่ทางโตเกียวสปอร์ตสื่อของญี่ปุ่นออกมารายงานมาว่าแฟนบอลของสโมสรฟุตบอลอัลซาดทีมในศึกเคลีก2และก็พลเมืองของอัลซาดออกมาประท้วงนะฮะของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้เนื่องจากเซ็นสัญญาเรลเฮมิชิบุชิแข้งสัญชาติญี่ปุ่นที่ถูกสโมสรเวลกันตาเซนไดยกเลิกสัญญาเนื่องจากแข้งวัย 26 ปีรายนี้ก่อคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวตนเองเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ทางแฟนบอลและก็พลเมืองมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดจริยธรรมของสโมสรที่คว้าตัวนักเตะคนที่กระทำความผิดจนมีคดีอาชญากรรมทางเพศซึ่งการประท้วงในครั้งนี้อยากจะให้สโมสรยกเลิกสัญญานักเตะรายนี้ออกจากทีมไป โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านทางอีอึนจุงนะฮะประธานสโมสรได้ออกมากล่าวขอโทษที่มองข้ามด้านจริยธรรมที่ขัดต่อคุณค่าแต่การยกเลิกสัญญานักเตะไม่สามารถทำได้เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากมายที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันผู้นำสภาต่างเมืองนะครับออกมาแสดงท่าทีกันเป็นจำนวนมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งมองว่าสโมสรนั้นขาดความรับผิดชอบต่อสังคมและก็เพิกเฉยต่อรายละเอียดการเซ็นสัญญาทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นซึ่งตรงนี้เบื้องต้นแฟนบอลหลายคนรวมไปถึงผู้สนับสนุนบางส่วนเลือกที่จะไม่สนับสนุนทีมกันต่อไป โดยทางด้านของเรลเฮมิชิบุชิแข้งสัญชาติญี่ปุ่นที่ถูกสโมสรเวลกันตาเซนไดยกเลิกสัญญาทันทีหลังมีคดีทำร้ายแฟนสาวของตนเองในฤดูกาล 2020 ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านั้นแข้งวัย 26 ปีรายนี้เคยก่อคดีทำนองนี้มาแล้วเมื่อปี 2017 ทำให้เส้นทางฟุตบอลลีกอาชีพในญี่ปุ่นดับมืดลงไปโดยฤดูกาลนี้ในศึกเคลีก 2 เรียวเฮมิชิบุชิลงเล่นไปทั้งหมด 3 เกมยิงไปทั้งหมด 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นั่นเองเป็นว่างานนี้ผมคดีนะฮะที่ติดตัวมาก็ยังทำให้ทางแฟนบอลนั้นยี้ไปด้วยนะครับผมงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางประธานสโมสรจะว่ายังไงกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ทีมยักษ์ใหญ่จ่อคว้าตัวเดนิส มูริโล โดยงานที่ทางสโมสรซูวอน FC ทีมในศึกเคลีกลีกระดับท็อปของเอเชียเดินหน้าคว้าตัวเดนิส มูริโลไปร่วมทีมโดยงานนี้ทางเดนิส มูริโลกองหน้าบราซิลทำผลงานได้อย่างร้อนแรงเป็นอย่างมากมายในศึกไทยลีกในฤดูกาล 2020 นี้โดยการยิงไปถึง 21 ประตูคว้ารองดาวซัลโวสูงสุดในไทยลีกพร้อมกับทำไปอีก 3 แอสซิสต์ จากผลงานที่เขาทำเอาไว้กับนครราชสีมามาสด้า FC และเขาคนนี้กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดส่งผลให้ชื่อของเขานะฮะดังไปถึงระดับเคลีกของทางเกาหลีใต้โดยสโมสรซูวอน FC นั้นได้ยื่นข้อเสนอให้เดนิส มูริโลคนนี้ได้พิจารณาพวกเขาต้องการดาวยิงบราซิลรายนี้ไปเสริมความคมหลังเริ่มต้นฤดูกาลมา 6 นัดทำไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้น อีกทั้งยังเล็งเห็นมาว่าอุลซานฮุนไดนั้นดึงกองหน้าจากไทยลีกเนี่ยมาเล่นแล้วประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ดังเช่นจูเนียร์เนเกราอดีตกองหน้าของทางเมืองทอง ที่ยิงพาทีมคว้าแชมป์เอเชีย พร้อมกับคว้าดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์นี้มาแล้ว เป็นว่างานนี้นะผมทางเคลีกนะฮะสนใจนะผมเดนิส มูริโลคนนี้ อยากจะให้เขาย้ายจากทางไทยลีกไปสู่เคลีกนั่นเอง ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะเลือกไปซ้ายหรือไปขวาดี เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดมาแปลกส่งประตูมืออาชีพเป็นผู้เล่นสำรอง โดยงานนี้จงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะ ส่งผู้รักษาประตูอาชีพวิชิตชัยรักษาลงไปเล่นเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์สำรอง โดยใส่ชื่อผู้เล่นสำรองรวมแค่ 3 รายการ ในการไปเยือนลำปาง FC โดยควันหลงฟุตบอลไทยลีก 2 นัดสุดท้ายของฤดูกาลเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เกมที่ทางลำปาง FC นั้นเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป 3-0 โดยเกมดังกล่าวนั้นขอนแก่นยูไนเต็ดส่งผู้เล่นสำรองมากับทีมแค่ 3 คนเท่านั้น สำหรับผู้เล่นสำรองของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดในเกมกับทางลำปาง FC ประกอบไปด้วยวิชิตชัยรักษาผู้รักษาประตูสำรอง วีรพัฒน์แก้ววงศาและก็สุภกรชีกว้าง โดยทั้ง3รายนั้นถูกเปลี่ยนลงสนามครบจำนวน โดยเริ่มจากนาทีที่ 53 นะผมเมื่อทางวีรพัฒน์แก้ววงศากองหน้าสำรองลงไปเล่นแทนปฏิพัฒน์สารวงสุวรรณต่อด้วย สุภกรชีกว้าง ลงไปเล่นแทนอดิศักดิ์ซอสูงเนิน และก็รายสุดท้ายเป็นรายที่ฮือฮามากเลยนะ กับการส่งวิชิตชัยรักษาผู้รักษาประตูที่มีชื่อสำรอง แต่ไม่ได้ลงไปเป็นผู้รักษาประตู ถูกส่งลงไปเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์แทนที่ทันพิสิทธิ์คุคะรัมโม ซึ่งงานนี้ก็เป็นการสร้างความแปลกใจให้กับคนวงการที่เข้าใจมาว่าขอนแก่นยูไนเต็ดนั้น ซึ่งเข้ารอบเพลย์ออฟไปแล้วก่อนเกมกับทางลำปาง FC แต่ไม่มีใครนะผมคิดว่าวิชิตชัยรักษาจะถูกส่งไปเป็นผู้เล่นสำรอง ซึ่งไม่เคยเห็นในฟุตบอลลีกไทยเท่าไหร่นัก ที่เห็นส่วนใหญ่นั้นจะเป็นผู้รักษาประตูต้องไปเล่นแทนผู้รักษาประตูคนเดิมซะมากกว่าที่เห็นกันนะโอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากนะฮะ ส่งผู้รักษาประตูนะผมไปเป็นนักเตะเฉยเลย งานนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าความสามารถหลากหลายนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ลูคัส โรชาเปิดใจก่อนที่เมืองทองจะบุกถิ่นบุรีรัมย์ โดยงานที่ทางแม้ศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2020 จะปิดฉากลงไปแล้ว โดยผลที่ทางเมืองทองเอาชนะทีมแชมป์ BG ปทุมไป 1-0 แต่ก็ยังมีเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลจะพลาดไม่ได้นะฮะ เมื่อทางเมืองทองมีคิวออกไปเยือนบุรีรัมย์ที่สนามช้างอารีนาในศึกฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ล่าสุดทางลูคัส โรชานั้นปราการหลังบราซิล เปิดใจก่อนเมืองทองจะบุกเยือนบุรีรัมย์โดยเขาได้บอกว่าการกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนั้น ผมมีความสุขเป็นอย่างมากมาย ตอนที่เป็นเพียงผู้ชมอยู่บนอัฒจันทร์นั้นช่างทรมานซะจริงๆ ผมทำทุกอย่างเพื่อจะได้กลับมาเล่นให้กับทางเมืองทองยอมรับนะฮะว่าการไปเยือนบุรีรัมย์เป็นงานที่ยากเนี่ยนะ พวกเขาคือรองแชมป์ลีก แถมยังมีผู้เล่นที่ดี รวมไปถึงอเล็กซานเดอร์กามาที่เคยร่วมงานกับพวกเราที่เมืองทองด้วยเช่นเดียวกัน แต่เรานั้นจะไปที่นั่นเพื่อชัยชนะ ผมอยากจะคว้าแชมป์กับทางเมืองทองให้จงได้สำหรับทางลูคัสโรชานั้นในช่วงเล็กแรกไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาพาทีมเมืองทองบุกไปเอาชนะบุรีรัมย์นะฮะถึงถิ่นมาแล้วถึง 3-2 ก่อนที่พวกเขาจะพบกันอีกครั้งในวันนี้จะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play นะครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ และนี่ก็เป็นเที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 3 เมษายน 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ